สวัสดีค่ะ หวยลาวพัฒนาจ้า หวยลาวพัฒนาค่ะพี่น้อง ฟังคำเตือนทางช่องก่อนค่ะ ทางช่องคำปิดคำปิ่นพารวยเป็นเพียงแนวทาง หวยรัฐบาลเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ยุไม่ได้ยุยงส่งเสริมการพนันใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เพียงแนวทาง สวัสดีมีสุข เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ มามาดูหวยลาวเราพี่น้อง อันนี้งวดก่อนนะพี่น้องเนาะ เอาสูตรของไอ้ศูนย์เก้าเก้าศูนย์นำมาลงนะพี่น้อง มันก็ออกมานี่ ออกมาตัวนี้ เขาบ่พี่น้อง <laughs> นี่ตัวเขาบ่พี่น้อง แปดกับเก้าคือไก่กันปันกับฟ้านี่ละมือนี่งวดนี่บ่เข่าเด้อ หนึ่งห้าหนึ่งสอง ห้าห้า สอง สองมาพี่น้อง แต่ว่ามันบ่มีเนาะ หนึ่งสองห้าห้าห้าบ่มาห้ากับสองบ่มาเลย เออสองมา มาแต่สอง เป็นสองห้า อันนี้เป็นสองหกพี่น้องเสียดายวะ เออไม่ใช่ เออสองห้าสองหกใกล้เคียงกันอยู่ สองเจ็ดสองแปดสองศูนย์ติดสองมาเพียบแต่ว่าไม่เข้า มามาลงงวดหน้าพี่น้อง เอาสูตรใหม่ลงให้เด้อแบบนี้เด้อ สูตรใหม่ค่ะสูตรใหม่ สูตรใหม่มา ลาวพัฒนา หวยลาวพัฒนา ที่เท่าไหร่ล่ะบัดนี้ ของยานี่ ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกวันศุกร์เด้อพี่น้อง ยี่สิบหก เมษายน หกเจ็ด เด่น เด่น หนึ่งกับสอง จับคู่สามตัว เอาสองตัวกันเนาะเขาค่อยไปใส่สามตัว สองตัวก็คือสองห้าสองสาม สองห้าสองสาม สองหก สองเก้าสองศูนย์สองสี่ห้าห้าชุดเองเด้อพี่น้องเด้อ บนล่างกลับพ่อมันก็หลายตัวเนาะเขาก็เลยพยายามบ่อยากเอาเลขหลายมาลงค่ะ สามตัว อันนี้สองตัว สองตัว ทีนี้สามตัว สามตัวก็มี หลักเจ็ดกับหลักแปดเป็นหลักร้อยได้อพี่น้อง เจ็ดกับแปดเป็นหลักร้อยนะจ๊ะ สามตัวสามตัว เจ็ดสองห้า เจ็ดสองสอง สาม เจ็ด สองหก เจ็ดสองเก้า เจ็ดสองศูนย์ แปดสองห้า แปดสองสาม แปดสองหก แปดสองเก้า แปดสองศูนย์ มันติดเด่นเหรอพี่น้อง ติดเด่น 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 แล้วสิหาเด่นให้ได้พี่น้องเด้อ อ่ะ เราจะหาเด่นให้นะคะ อ่ะเด่นมาให้แล้วพี่น้องแป๊บหนึ่ง เด่นให้หกเด้อ ตัวนี้ก็หกจ้ะ เด่นห้ากับหกนะจ๊ะ โอ้ยคือเส้นน้อยเท่าไหร่เนาะ ติดเด่นเด้อพี่น้องเด้อ มีแค่นี้แหละพี่น้อง ติดเด่นอีกสูตรหนึ่งค่ะพี่น้องเฮ็ดให้หลายสูตรอยู่ สูตรเอามาเท่ามาที่ว่ามันมีแต่สูตรแม่นๆนี่แหละพี่น้องเฮาเอามาเลือกใส่ เลือกใส่จับเด่นใส่ โตดพร้อมนี่เด้อพี่น้องเด้อ สามตัวโตด เฮาบ่รู้ว่ามันสิมาหลักร้อยหลักสิบนะพี่น้องเนาะสองตัวบนล่าง บนบวกล่างนะคะ ลาวพัฒนาจ้า ลงแนวทางอ่ะแคปหน้าจอค่ะพี่น้อง นี่ละ ลาว ก็ลงให้เรียบร้อยแล้วก็น้อยก็ลงไปแล้วค่ะพี่น้องลงไปแล้วเรียบร้อย แคปหน้าจอค่ะแคปหน้าจอ เลขก็บ่มีหลายชุดดอกพี่น้องมีห้าชุดเด้อห้าชุด ห้าชุดตัวนี้ก็สองสี่หกแปดสิบชุดเหมือนอันนี้สิบชุด มาตัดสองตัวเล่นก็ห้าชุดกลับพร้อมกับสิบชุดคือเก่าหั่นล่ะพี่น้อง ลาวพัฒนา ไม่บรรทัดอยู่ไสไม่บรรทัดข่อยอยู่ไส เอ้ย เป็นเพียงแนวทางนะคะ อืมแคปหน้าจอค่ะพี่น้อง อ่าห้าน้อยก็ลงให้เรียบร้อยเลยเด้อพี่น้องเด้อมัดรวมเด้อห้าน้อยน่ะ ห้าน้อยมัดรวมลงไปแล้วเมื่อเช้าแล้วแล้วค่ะ มัดรวมสามน้อยปกติกับเอ่อพิเศษกับ วี ไอ พี เหรอพี่น้อง ลงให้ละเรียบร้อยแล้วเด้อ เอาไปเบิ่งเป็นแนวทางค่ะพี่น้องเลขเล่าก็ออกมืออื่นค่ะวันที่ สิบหก วันศุกร์ อ่าจบคลิปแค่นี้ละค่ะสวัสดีค่ะ